เปิดเรื่องมาเราจะเห็นคฤหาสน์ผีสิงนะครับ แต่พอมาเห็นสภาพบ้านเมืองกูนึกว่าสิงยันเมืองด้วยนะครับผม โอ้โหโคตรว้าเหวเลยทีนี้ จากนั้นก็จะได้มีเสียงเอสเอสเอสก็คือชายบุรุษปริศนาที่ขี่ม้าสีดำนะครับผมก็ได้ขี่ผ่านมา ซึ่งก็ทำให้แรงกดอากาศแบบบุบเบี้ยวทำให้หลุมศพบุบเบี้ยวนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเป็นม้าสีดำที่ไม่มีหลากสีเหี้ยก็คือดำทมิฬเลยก็ว่าได้ พอผ่านมาปุ๊บน้ำตกก็กลายเป็นน้ำแข็งนะครับผมไม่ต้องแช่เย็นเลยทีนี้ จากนั้นพอเปิดประตูเข้ามาดอกไม้ก็เหี่ยวนะครับผมใครทำวะเนี่ย พอแง้มประตูออกมาได้นิดหน่อยนะครับผมเปิดไม่ทันไรบันไลก็เกิดนะครับผมก็คือมีแวมไพร์บุกรุกเอาตัวเด็กหญิงสาวไปนั่นเองนะครับ ซึ่งนี่ก็คือชาร์ลอตก็ได้หายไป ซึ่งก็เป็นพ่อรวยแม่สวยอยู่แล้วด้วย ซึ่งพ่อมันก็ต้องไปตามตามหาลูก มันทีหลัง และบุรุษชายปริศนาชื่อว่าดีคนนี้ก็คือเป็นลูกครึ่งไทยกับผสมผสานกับวัฒนธรรมของชาติตะวันตกนั่นก็คือแวมไพร์ทไวไลท์นั่นเองนะครับผมก็เลยเดินทางมาหา พ่อของลูกที่ลูกสาวหายที่ถูกแวมไพร์ขโมยตัวไปนั่นเอง ซึ่งเขาก็จะให้สิบล้านดอลซึ่งไอ้ดีเนี่ยมันก็บอกว่าน้อยไปน้อยไปเฮียช่วงนี้โปรโมชั่นมีน้อยอยู่ ซึ่งก็ขอเพิ่มเป็นยี่สิบดอลนะครับผมยี่สิบล้านดอลเออ ซึ่งคนเป็นพ่อก็ต้องอารมณ์อร่วยนะครับเออเออเอาไปก็ได้นะครับผมไม่ขัดไม่อะไรเลย แต่อย่าให้ขัดใจที่ไม่ได้ลูกสาวกลับมาก็พอ ซึ่งดีก็บอกไปนะครับว่า ถ้าไปสักขนาดนี้ก็ไม่เหลือที่จะเอาตัวเป็นกลับมาหรอก เพราะว่าอาจจะเป็นซอมบี้หรือแวมไพร์ไปแล้วก็เป็นได้ ซึ่งพ่อเขาเนี่ยก็บดหน้าหันนะครับผมหน้าหันอย่างกับเป็นหมูหันนะครับ หันไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว อดใจไม่ไหว ในเวลาช่วงหนึ่งทุ่มสิบห้าค่ำเดือนแปดกับปีมะแมคือสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะครับ ก็ได้ทำการออกลาดตระเวน ซอมบี้แวมไพร์กันนะครับ โดยเขาดูที่ต้นคออ้ออีนี่เป็นซอมบี้ก็ทำการจัดกวาดเรียบทั้งเมืองนะครับผมเพื่อให้มันสะอาดและประชาชนจะได้อยู่อย่างเป็นสุข ซึ่งกลุ่มมาคัสก็คือเป็นพวกที่ล่าแวมไพร์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็ได้รับไอ้เรื่องค่าหัวที่ต้องมาเอาลูกสาวคืนอย่างกับไอ้ภารกิจของดีเหมือนกันนะครับ ก็เจอคู่แข่งกัน ซึ่งในขณะนี้เขากำลังจะไล่ล่าซอมบี้อยู่ก็ได้ไปเจอกับคู่แข่งก็อย่างดีนะครับผม ซึ่งไอ้พี่น้องมาคัสเนี่ยก็ชมนะครับว่ารับธนูด้วยมือเปล่าด้วยมือเดียว โอ้โห สุดยอดมาก ในเวลาต่อมาครับดีเนี่ยก็ได้เดินเข้าไปหา area ที่ไมเคิลที่เป็นแวมไพร์ที่เอาตัวผู้หญิงไปเนี่ยกำลังหลับอาศัยอยู่ ดีเนี่ยก็ได้ทำการดีดไปปุ้งปุ้งฟิ้งแล้วก็พยายามหาสแกนลายนิ้วมือนะครับ เพื่อหา ไอ้ไมเคิลเพื่อที่จะตัวลูกสาวเขากลับมานะครับผมแต่ในขณะนั้นเองก็มี เอ่อลูกน้องของบาบารอนบาบารอนที่อะไรลูกน้องของมาคัสเนี่ยมาช่วยนะครับ ก็ทำการซิ่งรถแล้วก็ยิงด้วยปืนบอม แต่ก็เสือกโดนเลเซอร์จนเสร็จเจ็บซะเองนะครับผมก็ได้หลับไป ซึ่งในขณะนั้นเองก็คือไมเคิลเนี่ยที่เป็นแวมไพร์ก็ได้ปรากฏตัวพร้อมกับหนีด้วยกับรถม้าสีดำครับแต่ในขณะนั้นเองดีก็ตามตัวทันนะครับได้ทำการต่อสู้กันเล็กน้อยจากนั้นดีก็ได้ตกรถม้านะครับก็คือไม่ได้มีอะไรกันเลยจบ การต่อสู้นี้ก็จบไวมาก พอเสร็จสับก็กลับมาตัดที่ภาพนี้นะครับซึ่งแม่สาวคนนี้ก็คือโดนเลเซอร์ยิงที่หัวไหล่ขวานะครับผมแต่ไหปลาร้ายังอยู่ซึ่งก็ ไอตัวดีเนี่ยก็เดินกำลังจะเดินจากไปใช่ไหมครับซึ่ง เมื่อได้ยินได้ยินหญิงสาวเนี่ยตะโกนเรียกว่าแม่ดีก็ใจอ่อนนะครับเลยกลับมารักษาซึ่งพอตื่นมาปุ๊บผู้หญิงก็บอกอ่ะมึงข่มขืนกูหรือเปล่าวะซึ่งดีก็บอกว่ากูไม่ข่มขืนกูแค่รักษาบาดแผลนะครับผมซึ่งผู้หญิงก็ดีใจนะครับหน้าแดงเขิน ในเวลาต่อมากลุ่มมาคัสนะครับผมสองพี่น้องเนี่ยแต่มากัน สามสี่ คนเนี่ยก็ได้เข้าไปในแหล่งบาบาดอนซึ่งเป็นสถานที่ที่เกี่ยวกับพวกปีศาจเยอะมากนะผมกลายพงกลายพันธุ์เต็มไปหมดซึ่งในขณะนั้นเองก็ได้พบกับไอ้กลุ่มที่เป็นเกี่ยวกับความสามารถพิเศษก็คือใช้เงาซึ่งมันจะเข้าไปในตามเงาของแต่ละคนแล้วก็ทำการ ดักหลอย ซึ่งก็เพื่อนของ ไอ้เนี่ยกลุ่มเนี่ยก็ตายไปแล้วหนึ่งคนนะครับผมแล้วมันก็บอกว่าระวังเงาดีๆนะมึง ในเวลาต่อมาครับดีเนี่ยก็ได้เข้าไปคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับที่เป็นคนคิดกลุ่มบาบารอนขึ้นมาว่าให้หยุดปกป้องไอ้ แวมไพร์ไม้สักทีเถอะเพราะว่ามันชั่วเอาสาวไปนะครับผมซึ่งไอ้ผู้เฒ่าผู้แก่มันก็บอกว่าโอ้ยกูโดนจ้างมาเยอะสิบล้านกว่านู่นแหละซึ่งก็ทั้งสองคนนี้ก็ทำการต่อสู้กันแต่ในขณะนั้นเองก็ได้มีพี่น้องบาบารอนที่เป็นตัวแปลงร่างเป็นวิญญาณเนี่ยเข้ามาต่อร่วมแจมด้วยนะครับผมไอ้ตัวดีก็ทำการเฉือนไปแล้วทีนี้มันก็ตายไปแล้วก็วิญญาณก็หายไปนะครับ และในระหว่างช่วงชุลมุนไอ้พวกตัวเงาเนี่ยก็ได้ทำการปิดผนึกดีนะครับผมซึ่งก็ทำให้ดีติดไอ้กับกับดักเงาเอาง่ายๆไม่สามารถไปไหนได้ และตัวหนามที่เป็นผู้หญิงปีศาจเนี่ยก็ได้ทำการมุดใต้ท้องรถของพี่น้องมาคัสนะครับจนทำให้การเดินทางของพี่น้องมาคัสเนี่ย น้ำมันรั่วไหลไม่สามารถเดินทางไปได้นะครับผมจะเป็นต้องจอดที่ปั๊มน้ำมันข้างทาง แล้วจากนั้นก็ได้พบกับไอ้ตัวเงาเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่มาฆ่าลูกน้องของมารัตนะครับผมมารัตก็ทำการแก้แค้นคืนกลับนะครับนะครับโดยการดักเก็บเงาพอเจอเงาปุ๊บก็ทำการยิงธนูดอกยอดสอนยอดรักโดนไปหนึ่งลักก็คือรู้เรื่องหลับตายพอดีแก้แค้นสำเร็จ พอฆ่ากันเสร็จสับแฮปปี้ก็พากันไปบอกว่าเดี๋ยวมารัตเนี่ยจะเป็นคนซ่อม รถถังเองนะส่วนพวกผู้หญิงเนี่ยไปหาน้ำมันนะ จากที่มันจะไปหาน้ำมันก็มาหาดื่มเหล้านะครับผมตั้งวงไพ่กินกันอร่อยเลยทีนี้แล้วก็ไปเจอผู้พันนะครับผมซึ่งไอ้ผู้หญิงคนนี้ก็จะให้ผู้พันเนี่ยจับไอ้ดีนะครับผมเพราะว่ามันเป็นลูกครึ่งแวมไพร์ซึ่งแน่นอนว่าการจับของมันคือจะเป็นการ ประหารนั่นเอง ซึ่งไอ้ผู้หญิงคนนี้ก็สะใจใหญ่นะครับ แต่สุดท้ายนะครับลุงที่ขายมาให้ไอ้ตัวดีเนี่ย ก็บอกว่าอะไรมันเคยช่วยกูเมื่อก่อนนะ ถ้ามึงฆ่ามันกูยิงมึงแน่อีดอกเอื้อ แล้วทีนี้แวมไพร์ก็ได้หนีไปได้นะครับ กลุ่มพวกอสูรที่มาจากไอ้บาบารอนเนี่ยก็ได้พิทักษ์ปกป้องแวมไพร์อย่างไม้นะครับผมอย่างเต็มที่อย่างกับกาดอยู่ในร้านเหล้าเลยก็เป็นได้ แล้วก็ได้พาผู้หญิงเนี่ยออกมาเดินเล่นแต่ในระหว่างนั้นเองก็ได้ไปเจอกับดีนะครับ ดีก็บอกว่ามึงจะมากับกูไหมเพราะว่าพ่อต้องการพาตัวกลับ ซึ่งผู้หญิงก็บอกว่าเฮ้ยฉันไม่ไป ฉันต้องการไม้เพราะไม้รักฉัน แต่พ่อเนี่ยไม่รู้หรือเปล่าว่าจะเป็นห่วงฉันหรือเปล่านะครับผม ซึ่งไอ้ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่ามึงจะบ้าเหรอว่าแวมไพร์เนี่ย มันไม่ได้รักคนหรอกมันหวังที่จะกินนะครับผม ซึ่งผู้หญิงก็ไม่เชื่อ แล้วผู้หญิงคนเนี้ยไอ้เสื้อแดงเนี่ยก็ได้ถูกไอ้ตัวหนามเนี่ยถูกจับตัวไปนะครับผม แล้วทีนี้ไอ้ตัว วิกตอเรียเนี่ยก็ได้ถูกหมาป่าอุ้มพาตัวกลับไปที่รถเดิมนะครับ และแล้วการต่อสู้ของเฟสสองเฟสสามก็ได้เริ่มขึ้นที่ต้นมะพร้าวนะครับผม ซึ่งตัวผู้หญิงเนี่ยก็ได้กลายร่างย้ายไปย้ายมาไปเป็นมะพร้าว แล้วทีนี้ก็ทำให้ไอ้ตัวดีเนี่ยขาดอากาศครับ เพราะว่าแม่งตากแดดอย่างกับอยู่เมืองไทยเหี้ยไม่ตากไม่ขาดอากาศก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว ก็ได้ทำการโหนสไปเดอร์นะครับ แล้วก็ทำการตัดคอไอ้ตัวผู้หญิงหนาม แต่ผู้หญิงหนามก็คือมันไม่ได้ตายฟรีก็คือยังไม่ตาย เพราะมันสามารถฟื้นมาใหม่ได้นะครับ นี่ขนาดตายแล้วยังนอนเรียบร้อยอย่างกับนางแบบห้าดาว โอ้โห ซึ่งในตัวผู้หญิงที่ใส่เดรสสีแดงเนี่ยก็ทำการฝังกบกบดิน ร่างกายให้ดีเนี่ยลงดินนะครับผม เนื่องจากเขาได้ฟื้นฟู stamina เพื่อที่จะไว้ต่อสู้ได้ต่อนะครับ แต่ในระหว่างนั้นเองก็มีตัวผู้หญิงหนามเนี่ยลักพาตัวไอ้ผู้หญิงสีแดงขึ้นไป แล้วผู้หญิงสีแดงก็ทำการเขวี้ยงดาบครับแทงที่หน้าผา ทีนี้ไอ้หน้าผากเนี่ยก็ได้โดนไฟฟ้าแลบผ่าออกมานะครับผม โอ้โห คนตัดบทนี่เชียร์ผู้หญิงสีแดงสุดๆเลย ทีนี้ฝนตกก็พามานั่งคุยมากันสองคนนะครับ ซึ่งก็ถามสารพัดสุขดิบกันนะครับ ว่าถ้าฉันตายแล้ว ไอ้ตัวแวมไพร์เนี่ยช่วยมางานศพฉันได้ไหมเพราะว่าไม่มีใครคงมางานศพฉันหรอก ซึ่งแวมไพร์ก็บอกโอเคงั้นกูไปแล้วรออีกสิบปีในอนาคตกูจะไปแน่ ในเวลาต่อมาพี่น้องมาคัสเนี่ยต้องการที่จะระเบิดสะพานแขวนพระรามสามนะครับผม เพื่อที่ว่าจะปิดการเดินทางของ ไอ้แวมไพร์ไม้นะครับที่ต้องการมุ่งไปปราสาทที่น่ากลัวที่เป็นปราสาทของ มาแคลและแล้วการโจรกรรมเอาตัวผู้หญิงคืนอย่างกับปล้นผู้หญิงมานะครับผมแม่งก็ได้เริ่มขึ้นนะครับ โดยการปล้นไปปล้นมาสุดท้ายเจอไอ้ตัวหมาป่าเนี่ย ฆ่าไอ้จนไอ้ตัวถือมีดตาย จากนั้นก็ตามด้วยศพสองก็คือมาคัสก็ไล่ตาย แต่ไม่เสือกตายนะครับผมเพราะกระโดดกระโดดลงบ่อจากนั้นก็เจอระเบิด แต่สุดท้ายก็เสือกรอดกลับมาได้นะครับผมตาม step เดิม ในขณะที่ไม้เนี่ยนอนในรถม้านะครับ ก็ได้ทำการเห็นต้นคอของ ชาร์ลอตก็ได้ทำการหิวโหยกับเซียนว่าโอ้ยอยากจะกินสักหนึ่งปึ๊กนะครับผม และจากนั้นรถม้าก็ได้เดินทางมาถึงปราสาทคาเบลล่านะครับผมเป็นปราสาทที่เกี่ยวกับโอ้โหมี อะไรวะค้างคาวก็ต้องมีสไปเดอร์แมนหรือแบทแมนล่ะกูว่าเยอะขนาดนี้ ซึ่งก็เป็นเมืองที่น่าขนลุก หลังจากนั้นได้ไม่นานก็คือไอ้ตัวดีเนี่ยก็ได้ไปฆ่าหมาป่านะครับว่าใครเป็นคนจ้างพวกแกมา ซึ่งคนที่จ้างคือไอ้ผู้หญิงผู้หญิงใส่เดรสยาวนี่แหละสีแดงเนี่ยเป็นคนจ้างบาบารอนมาให้มาขัดขวางไอ้พวกดี จากนั้นทั้งสองคนนี้ก็ทำการจูจีมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวชิงกระเบลนะครับผมกันระหว่างสองคนจากนั้นดีก็ได้เสือกมาเป็นมือที่สามนะครับว่ากูจะเอาตัวลูกสาวเขามาคืนพ่อตากูนะครับผมจากนั้นก็ได้ก็ได้ทำการฟันไม้แล้วก็สลบไป ส่วนไอ้ตัวผู้หญิงชาร์ลอตเนี่ยก็ได้ถูกไอ้คาราเบลใส่ชุดสีแดงเนี่ยเอาพลังไปโดยการดูดคอ ซึ่งแน่นอนว่าลูกสาวเขาก็คือคงไม่รอดแน่ๆ แต่สุดท้ายไอ้ตัวดีเนี่ยก็ไปแทงแทงอกนะครับผม เพื่อที่ไม่อยากให้ไอ้ตัว คาราเบลได้ร่างสมบูรณ์มา จากนั้นไอ้ตัว เดซิเดนเนี่ยก็ได้เห็นความน่าสงสารระหว่าง คนกับมนุษย์ไอ้คนกับแวมไพร์ที่ได้มีการรักกันนะครับ จึงไม่ได้ยิง แน่นอนว่าไอ้ตัวแวมไพร์เนี่ยก็คือที่ชื่อว่าไม้เนี่ยก็ได้พา ไอ้ตัว ชาร์ลอตเนี่ยพาขึ้นยานอวกาศเพื่อไปอยู่ เป็นแวมไพร์รัตติกาลที่นอกดวงจันทร์นั่นเองนะครับผม และนี่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ หนังแวมไพร์ Twilight หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับผม ถ้า หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ก็คือเป็นเบอร์ตำรวจของสหรัฐอเมริกาสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ